ค่ะมาเพิ่มเติมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหูบิดมันเนาะตะกี้ก็ลืมอธิบายว่าหูบิดมันเอาไว้ทำอะไร หูบิดมันนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับแก้ได้เลย เพื่อให้ ตัวกกเนี่ยมัน อัดแน่นที่เพลามากขึ้นนะคะ เราใช้หูบิดเนี่ยปรับความแน่น ปรับความแน่นนะคะได้ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้เนาะ โอเค ปรับความแน่นได้เนาะอยากให้แน่นมากก็ปรับเข้าไปค่ะ เพื่อให้เพลามันเนี่ย สามารถทำงานได้ได้เต็มที่นะคะ ไม่เหวี่ยงไม่สั่น อ่า แล้วเมื่อเรา เราปรับหูบิดแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราจะเอาเพลามาใส่ก่อนเนาะ อ่า ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ นี่เห็นไหม มันจะมี หัวผ่าตัวเมียข้างใน เป็นจำปาข้างในนะคะจำปา แล้วเราก็จะเอาอันนี้เป็นตัวเมียเราก็จะมีตัวเพลาเนี่ยมันก็จะเป็นหัวผ่าตัวผู้ก็จะมาใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปแล้วอัด หมุนหูบิดให้แน่นเลยนะ พอหมุนหูบิดให้แน่นแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการ เราก็ทำการติดตั้งเครื่องยนต์นะคะเอาด้ามเนี่ยไปต่อเครื่องยนต์ ได้เลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำตราเจริญทรัพย์นะคะ ขนาดสามนิ้วนั่นเอง ฝากติดตามด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจก็ทักมาสอบถามมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ